สวัสดีค่ะ Topsib เปียน ความอยากเอาชนะเกมเนี่ยมันห้ามกันไม่อยู่จริงๆ บางคนก็ตั้งใจจนลืมบรรยากาศรอบข้าง บางคนก็จริงจังจนหัวร้อน และบางคนก็เลือกที่จะโกง จะได้มั่นใจว่าชนะแน่นอน แต่ความผิดมันปิดไม่มิดหรอก เหมือนอย่างเกมเมอร์เหล่านี้ที่บอกเลยว่ามันไม่เนียนเอาซะเลย จะเป็นใครบ้าง ไปดูกันค่ะ เรามี TopSibBox โฉมใหม่ ให้คุณอร่อยจุใจในปริมาณที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิม มีขนมใหม่ๆ รสชาติอร่อยๆเพียบ เช่น คริสช็อกโก้ ลูกอม ดี ไอ วาย คิทแคทรสชาติใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย yum Enjoy และแชร์กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักได้มากขึ้น มาเลย สั่งซื้อกล่องของเราผ่าน ไลน์ แอด at topsib at topsib at topsib ลิงก์ใต้ description ซี พี ดี Baldi เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ ซี พี ที Baldi ถูกสตรีมเมอร์รายหนึ่งกล่าวหาว่าคนนี้ต้องโกงแน่ๆ พร้อมกับมีคลิปการเล่นที่ตัดมาจากสตรีมของเขาให้เห็นความสามารถเหนือมนุษย์ในการเล่น Call of Duty Warzone นั่นคือการยิงกำแพง แต่กลับทำให้ศัตรูน็อกและแพ้ออกจากเกม หรือการทราบตำแหน่งของศัตรูโดยที่ยังไม่เห็นตัวอีกฝ่ายเลย รวมถึงการตั้งศูนย์เล็งไม่ตรงตัวศัตรูแต่เข้าเป้าทุกนัด โอ้โห ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ใช้โปรล็อกเป้ามองทะลุกำแพงแน่นอน นั่นจึงทำให้สตรีมของเขาโดนถล่มเละ โดยผู้ชมต่างกดดันให้เขาเปิด Task Manager เพื่อพิสูจน์ว่าไม่ได้รันโปรแกรมช่วยเล่นอยู่ เขาพยายามเมินแชทเหล่านั้นและเล่นไปเรื่อยๆ แต่ช่องแชทก็สแปมไม่หยุด สุดท้ายเขาจึงยอมเปิด แม้ใน Task Manager จะไม่มีโปรแกรมช่วยรันขึ้นมาให้เห็น แต่หน้าต่างตั้งค่ากลับเด้งขึ้นมา ทำให้ในไม่กี่นาที เขาก็ถูกแบนออกไปจาก Twitch เลยค่ะ นาตาชา เกมยิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง หรือ เอฟ พี เอส เป็นแนวเกมที่มีการแข่งขันอย่างดุเดือด จนกลายเป็นเวทีแจ้งเกิดของใครหลายคน จึงไม่แปลกที่เหล่าเกมเมอร์จะโชว์ skill ขั้นเทพเพื่อทำคอนเทนต์ แต่บางคนก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับ เช่นเดียวกับชุมชนผู้เล่น Call of Duty Warzone ที่ช่วยกันจับผิดนาตาชา สตรีมเมอร์สาวชาวออสเตรเลีย เพราะมีช็อตการเล่นน่าสงสัยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบอกพิกัดว่ามีศัตรูอยู่จุดไหนของอาคาร ทั้งที่ยังไม่เข้าไปดูเลย หรือหันหน้าไปยังทิศทางที่ผู้เล่นคนอื่นๆกำลังวิ่งเข้ามาได้อย่างแม่นยำ รวมไปถึงการยิงเข้าจุดสำคัญของศัตรูได้ทุกนัดโดยไม่มีกระสุนพลาด และสามารถเช็คด้วยการย้อนดูคลิปหรือสตรีมของเธอ เมื่อลดความเร็วคลิปให้ช้าลง ก็จะเห็นพฤติกรรมได้อย่างชัดเจน เท่านั้นยังไม่พอ เคยมีคนจับได้ว่าเธอมีเพื่อนคอย stream snipe ให้ ทำให้ได้เปรียบในการเล่นหลาย ๆ ครั้ง แต่ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเธอใช้โปรแกรมช่วยเล่นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าเธอใช้โปรแกรมหรือไม่ ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะคะ แพ็กซิโม Valorant เป็นหนึ่งในเกมที่มีคนโกงกันเยอะมากๆ ทำให้ผู้พัฒนาเกมต้องออกมาปราบปรามกันอย่างจริงจัง จนได้โปรแกรมป้องกันการโกงอย่าง Riot Vanguard ที่ไม่ปล่อยให้คนโกงลอยนวล เช่นเดียวกับกรณีการแบนแพ็กซิโมกลางเกม จนเจ้าตัวต้องรีบปิดสตรีมหนี ส่งผลให้ชุมชนเกมฮือฮากันมาก และต้องกลับมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในทันที ก่อนจะพบว่าในคลิปล่าสุด ขณะที่เขาบุกเข้า A site บนแผนที่ Icebox เขาบอกทิศทางของศัตรูให้กับเพื่อนได้เป๊ะ รวมทั้งการ flick ยิงที่แม่นเหมือนจับวาง ยิ่งไปกว่านั้นเขายังสามารถยิงศัตรูได้แม้จะมีควันฟุ้งเต็มหน้าจอ แค่นี้ก็ชัดแล้วแหละว่าเขาใช้ wallhack หรือโปรมองทะลุแน่นอน มิน่าล่ะ ถึงรีบปิดสตรีมทำลายหลักฐานนี่เอง ก่อนที่ไม่นานเขาจะเปิดบัญชีใหม่และกลับมาสตรีมอีกครั้ง แต่แน่นอนว่าทวิตไม่ปล่อยให้คนทำผิดหลุดรอดไปได้ และตามไปแบนบัญชีใหม่ของเขา เล่นเอาไม่มีที่ยืนในสังคมกันเลยทีเดียว มิงโกสไตล์เกมมิ่ง โปรแกรมบันทึกหน้าจอสำหรับสตรีมก็ถือว่าดีนะคะ ตรงที่มีฟังก์ชันเลือกแสดงเฉพาะหน้าจอเกมได้ ส่วนหน้าต่างโปรแกรมอื่น เราก็สามารถเปิดได้อย่างไม่ต้องกังวลว่าผู้ชมจะเห็น ซึ่งนั่นรวมถึงโปรแกรมโกงด้วย เช่นเดียวกับความชะล่าใจของมิงโกสไตล์ที่คิดว่าแอบใช้โปรแกรมช่วยเล่นในเกม Call of Duty Warzone เล็กๆน้อยๆคงไม่โดนสังเกตหรอก แต่จุดผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ คือลืมตัวว่าเปิดเว็บแคมไว้ และกล้องหันไปยังหน้าจอมอนิเตอร์พอดี และโชว์ให้เห็นว่าเขากำลังตั้งค่าโปรแกรมช่วยเล่นอยู่ เมื่อเรื่องนี้ถูกแฉ เขาก็แก้ตัวว่าเป็นภาพที่เซฟจาก Google และแกล้งเอาขึ้นจอขำๆ แต่เอาจริงก็ไม่เนียนอยู่ดีนั่นแหละ สุดท้ายหนึ่งในผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายจัดการแข่งขัน ก็ได้ออกมาประกาศว่ามิงโกสไตล์ถูกแบนแบบไม่มีวันปลดแบนให้ค่ะ The Real Geo เป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โต เมื่อสตรีมเมอร์ The Real Geo ถูกสตรีมเมอร์สาวนามว่าฟูนิเซียน ตั้งข้อสังเกตหลังถูกเขาสังหารในเกม Call of Duty Warzone ว่ามีการใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือเปล่า เพราะเธอเช็คภาพช้าการตายจากมุมมองของผู้ยิง แล้วพบว่า The Real Geo เก็บเธอได้ระหว่างหันไปหาผู้เล่นคนอื่นอยู่ ขณะที่อีกฝ่ายออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แถมยังออกลีลาว่าภูมิใจในฝีมือของตัวเองด้วย ทำให้ผู้เล่นอีกคนหาทางจับผิดเขาด้วยการพิมพ์ชื่อ Engine Owning โปรล็อกเป้าที่ยิงอย่างไรกระสุนก็เข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีแรกเขาแสร้งทำเป็นไม่รู้จัก และพิมพ์ชื่อนี้ในช่องค้นหาของ Google แต่โป๊ะเชะ เมื่อผลการค้นหาขึ้นลิงก์เป็นสีม่วงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเข้าหน้าเว็บ ฟอรัม หรือลิงก์สั่งซื้อ เจ้าตัวก็ตกใจรีบสลับหน้าจอปกปิดหลักฐาน แต่ไม่ทันแล้วซ่า สุดท้ายเขาก็เปิดช่องใหม่ และโดนทวิตตามไปแบนบัญชีผู้ใช้เลยค่ะ นิฮิลคามาส แม้จะไม่ใช่เกมเมอร์ตัวยง แต่เศรษฐีอายุน้อยที่สุดของอินเดียอย่างนิฮิลคามาสได้มีโอกาสโชว์สเต็ปการเล่นหมากรุกออนไลน์ ในการแข่งขันเพื่อการกุศล ที่ระดมเงินทุนช่วยเหลือวิกฤตโรคระบาดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และที่น่าจับตามองคือ เขาสามารถเอาชนะอดีตแชมป์หมากรุก ห้า สมัย อย่างวิศวะนาธานอานันต์ได้ด้วย แม้หมากตัวแรกของเขาจะเดินพลาดด้วยการเดินตัวเบี้ยจาก อี เจ็ด มาอยู่ อี ห้า ทำให้ถูกอัศวินของอานันต์กิน ซึ่งเป็นการเดินหมากที่แปลกมากๆในเกมหมากรุกสากล แต่หลังเกมเดินไป สิบ นาที วิธีการเล่นของเขากลับดูโปขึ้นมาผิดหูผิดตา หลังเกมจบ อดีตแชมป์โลกได้พูดขึ้นว่า วันนี้ไม่ใช่หมากรุกสำหรับคนที่เพิ่งรู้ว่าแต่ละตัวเดินอย่างไร หมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่นิฮิวอาจจะโกงแน่ๆ ซึ่งภายหลังนิฮิวออกมายอมรับว่า เขาใช้โปรแกรมช่วยคำนวณการเดินจริง โดยทำไปเพื่อความสนุกเท่านั้น ทำให้ เชส ดอท คอม แบนบัญชีของนิฮิวเป็นการถาวร แหม งานบุญยังหวังชนะขนาดนี้ และตอนทำธุรกิจนี้จะหวังผลกำไรขนาดไหนเนี่ย จูมูอี้ Guitar Hero เกมดนตรีที่แปลกใหม่ ด้วยจอยที่เป็นกีตาร์จำลองให้ผู้เล่นกด fret ตามสีที่เกมกำหนด และเพิ่มความท้าทายด้วยความเร็ว และจำนวนโน้ตที่มากในแต่ละระดับนำไปสู่การทำ challenge เพลงที่ยากที่สุดในโหมดที่ยากที่สุด ซึ่งสถิติเกมเมอร์สุดเทพแต่ละคนก็ทำเอาคนดูว้าวไปตามๆกัน เช่นเดียวกับชูมูอี้ที่เล่นเพลง Night Pattern of Eternal Pain โดยกดไม่พลาดแม้แต่โน้ตเดียว ซึ่งยังไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน จึงมีคนอยากศึกษาวิธีการเล่นของเขา ด้วยการลดความเร็ววิดีโอลง แต่โป๊ะแตกค่ะ เพราะโน้ตในเกมกับนิ้วที่เขากดมันไม่ตรงกัน หนำซ้ำถ้าสังเกตตอนจบคลิปให้ดี เราจะเห็นแถบของโปรแกรม Windows Media Player เด้งขึ้นมาด้วย ชัดเจนว่านั่นเป็นคลิปที่อัดไว้ แล้วแกล้งเล่นตาม เมื่อตรวจสอบคลิปอื่นๆ ก็พบการโกงลักษณะเดียวกันทั้งสิ้น สุดท้ายแล้วชูมุยออกมาโพสต์วิดีโอขอโทษ พร้อมระบุวิธีการโกงอย่างหมดเปลือก ก่อนจะลบคลิปทั้งหมดทิ้งในเวลาต่อมา นิโคไลฮันเดน ปีเตอร์เซน เป็นที่เจ็บใจอย่างยิ่ง เมื่อโค้ชของทีม Heroic อย่างฮันเดน ได้หักหลังต้นสังกัดของตัวเองด้วยการแชร์กลยุทธ์การเล่น Counter Strike Global Offensive ซึ่งเป็นข้อมูลลับของทีมให้กับคู่แข่งขันทราบผ่านโฟลเดอร์ Google Drive โดยทีมที่เขาขายข้อมูลสำคัญนี้ให้คือ Astralis ที่ฮันเดนกำลังเจรจาว่าจะย้ายไปอยู่ด้วยหลังหมดสัญญากับ Heroic การกระทำเช่นนี้ถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง ชื่อเสียง และความซื่อตรงต่อการแข่งขันที่จัดโดย อี เอส ไอ ซี หลังการสืบสวนและผู้จัดจึงตัดสินใจลงโทษฮันเดนโดยการแบนไม่ให้เขาเข้าร่วมกิจกรรมใดๆของ อี เอส ไอ ซี เป็นเวลา สอง ปี ที่สำคัญคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโดนผู้จัดรายการนี้แบน เพราะเขาเคยใช้บั๊กมุมมองของผู้ชมในการโกงการแข่งขัน และทำให้ทีมตัวเองได้เปรียบมาแล้วค่ะ Techkenet ที วี ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิด ทีมงานเกมก็คงไม่แบนหรอกใช่ไหมคะ แต่วันหนึ่งสตรีมเมอร์และ pro player เกม Fortnite Techkenet ออกมาบอกว่าเขาโดนแบน คาดว่าสาเหตุมาจากการโหลดโปรแกรมช่วยเล่นมาลงเครื่อง แต่ที่น่าแปลกใจคือ บัญชีของเขาปลิวตั้งแต่ยังไม่ทันได้ล็อกอินเข้าเล่นเกมเลยด้วยซ้ำ เกิดอะไรขึ้นกันล่ะ ซึ่ง Epic Game ผู้พัฒนาเกม Fortnite ออกมายืนยันว่า โปรแกรมป้องกันโกงของเกม สามารถตรวจจับและป้องกันโปรแกรมช่วยเล่นเหล่านี้ไม่ให้หลุดลอดเข้ามาในการเล่นได้แม้ยังไม่เปิดใช้งาน ส่วนเหตุผลที่ Techkenet ต้องโกงเกมแบบนี้ มาจากความเครียดที่จำนวนผู้ชมใน channel ของเขาไม่มีการเคลื่อนไหว บวกกับรายได้ไม่พอจ่ายค่าเทอมในมหาวิทยาลัย จึงต้องใช้โปรในการทำคอนเทนต์เจ๋งๆเพื่อปั่นยอดผู้ชมให้มากขึ้นก่อนเปิดเทอมนั่นเอง Greg Empire เจ็ดสิบเจ็ด ทำเอาแฟนเกมตะลึงกันไปเลย เมื่อ Greg Empire เจ็ดสิบเจ็ด ผู้เล่น Clash Royale จากฝรั่งเศส ถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขัน Red Bull เอ็ม อี โอ World Final สองพันสิบเก้า ที่เยอรมนี เพราะทีมงานจับได้ว่าเขาซ่อนหูฟังบลูทูธอันเล็กๆใต้หูฟัง headphone ที่ใช้ในการแข่งขัน ซึ่งเข้าข่ายโกง และได้ประโยชน์จากการติดต่อคนนอกที่มีโอกาสชมมอนิเตอร์การแข่งขัน และเผยให้เห็นข้อมูลการ์ดของฝ่ายตรงข้าม ภายหลังเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับว่า เขาได้รับสายจากผู้จัดการในขณะแข่งจริง แต่พวกเขาคุยกันเพียงสองนาทีเท่านั้น อย่างไรก็ดี ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าการสนทนาของทั้งคู่มีข้อมูลที่ทำให้ได้เปรียบคู่แข่งด้วยหรือไม่ พีคสุดคือเขาแพ้ในการแข่งขันรอบนั้นอีกด้วย แต่ทางผู้จัดการแข่งก็ยืนยันที่จะลงโทษ เพื่อไม่ให้เกิดข้อกังขาตามมาภายหลังอยู่ดี คาเวล่าเกม เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยสตรีมเมอร์คนหนึ่งบนกระทู้ Reddit ถึงข้อสังเกตเกี่ยวกับคาเวล่าเกมที่เล่นเกม Yu-Gi-Oh! Forbidden Memory เป็นครั้งแรก แต่กลับทำสถิติ speedrun ได้อย่างน่าทึ่ง โดยใช้เวลาเพียง สาม ชั่วโมง สิบ นาที ซึ่งติด top three ของ leaderboard และเมื่อเขาเอาชนะการ์ดที่ชื่อบิทแฟงได้ ชื่อและเลขของการ์ดที่ปรากฏขึ้นมากลับเป็นเลข หนึ่งสองเก้า ซึ่งเป็นหมายเลขการ์ดของเนมุริโกะ ขณะที่หมายเลขที่แท้จริงของการ์ดใบนี้คือ สามศูนย์แปด ซึ่งจะอ้างว่าเป็นบั๊กก็ไม่ได้ เพราะไม่เคยมีใครเจอแบบนี้มาก่อน เว้นแต่ว่าจะใช้เกม Shark บนโปรแกรมจำลองแพลตฟอร์ม PlayStation และเมื่อคาเวล่าเกมส่งสถิติของเขาไปยัง speedrun dot com ก็ถูกปฏิเสธกลับมาเนื่องจากโกง ทางด้านคาเวล่าเกมก็พยายามแก้ตัวโชว์ไฟล์การเล่น ซึ่งทำให้โป๊หนักกว่าเดิม เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเขาโหลดเกม Shark มาเมื่อ สี่ วันก่อนทำการ speedrun ยังไงล่ะ